BMW M สาม Competition G แปดสิบ รถย้ายครบสมบูรณ์ทุกจุด ใครที่ชอบสไตล์ All Black ไม่ควรพลาดเลยแหละคันนี้ คันนี้มาแบบเดิมๆ เหมาะกับคนที่ชอบนำไปแต่งตามสไตล์ของตัวเอง แต่ถ้าไม่รู้จะไปที่ไหน ก็แวะมาที่ M-TEC Engineering ได้เลย ไฟหน้า Laser Light กระจังหน้าดำเงาเข้ากับตัวรถ เผื่อใครที่มองมาจากด้านข้างจะไม่รู้ ด้านข้างมีบ่งบอก เอ็ม สาม Competition กระจกข้างมีปีกตามสไตล์ M และเผื่อว่าใครมองจากข้างบนจะไม่รู้ มีหลังคาคาร์บอนจากโรงงานด้วย ล้อ M สีดำเงา ด้านหน้าขนาด สิบเก้า นิ้ว ด้านหลังขนาด ยี่สิบ นิ้ว Spacer ไอ แบ็ก จับคู่ยาง Michelin Pilot Sport โฟร์ เอส และยังมาพร้อมกับเบรก M Caliper สีแดง เครื่องยนต์ เอส ห้าสิบแปด หก สูบเรียงขนาด สามจุดศูนย์ ลิตร ของแต่งเพิ่มเติม กรองอากาศ บี เอ็ม ซี พร้อมปลดกล่อง Femto แต่ถ้าอยากจะแรงมากกว่านี้ M-TEC Engineering รับโมแต่งจูน ครบจบที่เดียว เผื่อใครที่มองจากด้านท้ายหรือยังไม่รู้ ก็ยังมีสัญลักษณ์ เอ็ม สาม Competition ที่ตรงนี้ด้วยนะ แล้วเผื่อใครที่ยังแยกไม่ออกระหว่างซีรีส์สามกับ เอ็ม สาม ให้สังเกตที่โป่งข้างตรงนี้ เพราะว่าจะยื่นออกมามากกว่าปกติ ท่อไอเสียเดิม พร้อม downpipe วี อาร์ เอส เอฟ ภายในเบาะหนังสีดำ Black Merino ทริมภายใน Piano Black มาพร้อมกับพวงมาลัย Multifunction และโหมด เอ็ม หนึ่ง และ เอ็ม สอง และที่สำคัญเครื่องเสียง Harman Kardon เอ็ม สาม Competition คันนี้เป็นรถในปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์เพียง สองหมื่น นิดๆ สนนราคาที่ สี่จุดสี่เก้า ล้านบาท ใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลย